เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาขาซันจิ V2 นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมีขาซันจิ V2 ได้เนี่ย เราก็ต้องไปซื้อขาซันจิ เวอร์ชันแรกนะครับ หรือว่า V1 มาก่อนนะครับ ขาซันจิหรือว่า Death Step ก็อยู่ที่เกาะบาร์กี้เหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวผมจะนั่งจากเกาะเริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าไปทางไหนก็ลองวิ่งตามลายวิ่งของผมดูนะครับ เนี่ยครับผมก็จะวิ่งไปเนี่ยครับแค่วิ่งออกมานี้ก็เห็นแล้วครับ คือมัน ก็อยู่แบบใกล้ๆเลยครับ อยู่แบบละแวกเกาะเริ่มต้นนี่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเกาะที่ เวลเริ่มต้นเขาฟาร์มกัน ขาซันจิเนี่ยผมว่าจุดเด่นของมันเลยนะครับ คือมันมี skill โจมตีระยะไกลนะครับ แล้วก็ skill จับล็อกที่เป็น skill 3ไว้ใช้กับบอสนะครับ แล้วก็ มี skill แรกนะครับ ที่เป็นแบบว่าเป็นท่าขาไฟ boost damage นะครับ คือมันเป็น ไอ skill มันเป็นวิชาต่อสู้อันเดียวที่มี4 skill นะครับสำหรับเกมนี้ เนี่ยผมก็ซื้อเวอร์ชันแรกไปก่อนนะครับ คือเนี่ยครับ ผมลืมไป คือเราถึงเนี่ยครับพอเราถึงแล้วเราก็เดิน เลี้ยวขึ้นมาทางนี้ครับ เนี่ยครับ เราก็เจอประตูลับเล็กๆตรงนี้เราก็ <coughs> เข้าไปได้เลยครับ มันเดินทะลุเข้ามาได้นะครับ เราก็จะเห็นซันจิยืนแอบอยู่ เราก็ได้ Dark Step มาแล้วนะครับ เนี่ยครับ เรามาดู skill แรกของเวอร์ชันแรกกันก่อนดีกว่าครับ เอ้า ติด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ อย่าล่อมาข้างใน เฮ้ยมานี่ เอ้า ตายเลย skill แรกก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปเตะครับ ปุ๊บแล้วมันจะกระเด็นออกไปนะ แต่ว่ามันพวกนี้ น่าจะเปราะเกินไป skill 2ก็จะเป็นการแบบว่า เตะไปรอบๆตัวนะครับ ถ้าโดนมันจะเป็น stun ด้วยนะครับ skill 3ก็เป็น stun เหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็นประมาณนี้ ถ้าเรากดค้างมันจะกดได้นานนะครับ แต่ถ้าเราโดนโจมตีเนี่ยมันจะหยุดเลย เดี๋ยวเรารอดูท่า ulti ดีกว่า ดูว่าพอเรากดตัว V ปุ๊บ ดูครับ ตอนแรกผมเตะธรรมดานะครับ แบบไม่เสริมฮาคีไม่อะไรเลย ผมเตะเข้าอยู่700นะครับ พอผมเปิดฮาคีปุ๊บ เนี่ยผมเตะเข้า 1,000 เลยนะครับ คือมัน ไม่เปิดฮาคี <laughs> ผมเปิด skill V นะครับ เปิดขาไฟมันก็เตะเข้าถึง 1,000 เลยนะต้องบอกว่าแรงขึ้นเยอะมาก นี่ก็คือจุดเด่นของขาซันจินะครับ ที่มี4 skill แล้ว มันก็เพิ่ม damage ให้กับทุก skill โอเคครับ เดี๋ยวผม ไปดู เดี๋ยวพาไปดูเลยนะครับ ว่าเวอร์ชั่น2เนี่ยมันหายังไงแล้วก็ มันอยู่ที่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่ New World นะครับ โอเคครับพอเรามาถึง New World แล้ว ให้เรา ต้องออกจากเกาะแรกเริ่มต้นไปก่อนนะครับ ต้องไปที่เกาะหิมะ เกาะหิมะ ก็อยู่ไกลจากเกาะนี้พอสมควรอยู่นะครับ แต่ว่าถ้านั่งเรือไปแป๊บเดียวก็ถึง New World นี่ก็มีแต่คนสู้กันนะครับ ถ้ามา New World ก็ลำบากหน่อยครับ ถ้าเกิดว่าผู้เล่นแบบว่าเพิ่งมาใหม่อะไรอย่างนี้ เพราะว่า มีโอกาสที่จะโดนฆ่า เพราะว่าคนชอบฆ่ากันมากที่ New World
Oh no!
ถ้าจะให้ดีก็ควรจะ มีเซิร์ฟฟาร์มครับ มันจะได้สะดวกต่อการฟาร์มแล้วก็ไม่มีคน มาแย่งเราหรือว่ามาตีมาฆ่าเรา ให้เสียเวลานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่เกาะซันจิเลยครับ ขาเวอร์ชัน2ก็ต้องขับมาที่ตรงนี้ครับ จะเห็นไกลๆว่าเหมือนเป็นปราสาทนะครับ เราก็ขับตรงไปเลยครับ เพราะว่ามันอยู่ที่นั่นนะครับ วิธีการซื้อ แล้วก็จุดซื้อของมัน
Okay.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงเกาะปราสาทน้ำแข็งแล้วนะครับ
Wow!
ก็ถ้าเราก็ให้เราวิ่งตรงขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ คือ เราก็ต้องเข้ามาในห้องนี้นะครับ แต่ว่า จริงๆอ่ะเราจะยังเข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีประตูปิดอยู่นะครับ แต่ว่าผมมาเคยเปิดไปแล้ว คือวิธีการจะเปิดประตูเนี่ย มันก็มี2วิธีนะครับ ก็คือ การฟาร์มหากุญแจนะครับ ลักษณะกุญแจมันจะเป็นกุญแจสีฟ้านะครับ เป็นกุญแจสีฟ้าเขียนว่า Library Key นะครับ แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าใช้วิธี2เนี่ย วิธีแรกไม่จำเป็นเลยครับ เราสามารถบั๊กเข้าไปได้เลย ผมจะสมมติว่ามันมีประตูอยู่นะครับ ให้เราแบบว่ากด shift lock เนี้ยครับ เนี่ยครับ วิธีตั้ง shift lock แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตั้งเป็น shift lock on นะครับ แล้วมันจะ off อยู่แล้วก็ on ไว้ แล้วก็ shift ปุ๊บ กดตัว shift ให้มันขึ้นเป้าตรงกลางแบบนี้ แล้วก็เอาเมาส์แบบทะลุกำแพงไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กด R ปุ๊บเนี่ยเราจะวาร์ปเข้ามาได้เลย คือต่อให้มีประตูมันก็ไม่มีความหมายครับ เนี่ยครับเราก็กดเรียนเลยครับ คือราคาของขาซันจิเวอร์ชัน2 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500,000 เบรีบวกกับอีก 5,000 fragment นะครับ ก็แพงอยู่นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละ skill กันดีกว่าครับ หลังจากที่เราได้ขาซันจิเวอร์ชัน2 มานะครับ
Okay.
ท่าแรกก็จะเป็นการเตะผมเตะธรรมดาประมาณ 1,000 นะครับ 1,080
Wow.
นะครับ มาดู skill แรกกันดีกว่าครับ skill แรกมันมองไม่ทันนะครับ เพราะมันเป็นการพุ่งใส่ครับ ดู skill 2ครับ 1,300นะครับ เนี่ย skill 3ครับ102 102ครับปึ๊บปิดด้วย600นะครับ คือเรากดค้างไว้แล้วก็ แล้วถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะถูก stun อยู่ตรง ที่เราเตะอยู่นะครับ นี่ skill 2นะครับ เดี๋ยวเรารอดู ulti ดีกว่าครับ ulti ก็จะเหมือนเวอร์ชันแรกเลยนะครับ เป็นขาไฟแล้วก็เป็นการ boost damage ทุก skill ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอ ulti แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ulti ผมก็มาแล้วนะครับ เปิดปุ๊บเนี่ยเอฟเฟกต์ตอนเปิดก็จะเท่ขึ้นกว่าเดิมกว่าเวอร์ชันแรกนะครับ มาดูท่าต่อยเตะธรรมดาดีกว่าครับ แรงขึ้นมา100นะครับ ต่อยท่าแรกดีกว่าครับ ท่าแรกมันมองไม่ทันนะครับ แต่ว่าทุก skill ที่เรากดนะครับ จะมี ก็คือมันจะกลายเป็นไฟหมดเลยนะครับ เนี่ยพอเราเตะลงพื้นเนี่ย ก็คือมันก็จะถูกเผานะครับ ถ้าเราเกิดว่าอยู่ในวง ที่กำลังติดไฟนะครับท่าสองก็เหมือนกันครับ ท่าสอง damage ก็จะเพิ่มเป็น 1,500นะครับ บวกกับติดไฟอีกทีละ90เลยนะครับ ถือว่าแรงมาก ดู skill 3เลยครับ เพิ่มมาเป็น117เลยนะครับ จากตอนแรก100นิดๆเองนะครับ แล้วก็ตบด้วยประมาณ700กว่านะครับ นี่ผมไม่ได้เปิดฮาคิไม่ได้เปิดอะไรเลยนะครับ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับขาซันจิเวอร์ชัน2นะครับ ถ้าใครชอบก็ไปลองหามาใช้กันดูนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กันเอาไว้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ